จิตให้เป็นบุญกุศลสำหรับคนที่ไม่เคยทำหรือไม่ชอบทำเรียกว่าคนชั่วทำชั่วได้คนชั่วทำดีได้ยากคนดีทำดีได้ง่าย คนดีทำชั่วได้ยากคุณสมบัติของคนดีความชั่วของคนอื่นมีมากแต่ไม่พูดถึงเลยแม้มีคนชวนพูดก็พูดน้อยที่สุดความดีของคนอื่นมีน้อยต้องพูดบ่อยๆชื่นชมเขาสรรเสริญเขาเพื่อให้เป็นกำลังใจในการสร้างคุณงามความดีต่อไปความดีของตนเองมีมากไม่พูดถึงเลยแม้มีคนถามหรือพูดถึง ก็พูดน้อยที่สุดไม่ยกตนไม่โปรโมทตนความชั่วของตนเองมีน้อย พูดบ่อยๆสารภาพผิดบ่อยๆขอโทษบ่อยๆฉันขอโทษคุณผมมีความคิดไม่ดีกับคุณเข้าใจคุณผิดไป ยังขอโทษเรียกว่าความชั่วของตนเองมีน้อยพูดบ่อยๆสารภาพบ่อยๆสี่ประการนี้คุณสมบัติของคือคุณสมบัติของคนดีความดีมีอยู่ในเรากายดีวาจาดีจิตใจดีกายเป็นธรรม จิตเป็นธรรมวาจาเป็นธรรมรักษากายของเราก็รักษาอยู่ในกรอบของธรรมศีลธรรมรักษากายก็รักษาแค่สามอาการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามรักษาวาจาก็รักษาสี่ประการไม่โกหกไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อไม่ด่าทอคำหยาบลามกรักษาใจก็มีสามประการไม่เพ่งเล็งละโมบเอาของผู้อื่นไม่มีจิตคิดประทุษร้ายผู้อื่นมีจิตเห็นตรงต่อทำนองของธรรมว่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามขยายออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ขยายเสียแล้วถ้าเราสามารถรวบรวมใจของเราได้เราก็สามารถควบคุมร่างกายเราได้เราก็สามารถควบคุมวาจาของเราได้ เพราะทางกายทางการกระทำทางกายทางการกระทำทางวาจามันออกมาจากจิตหมดมันออกมาจากจิต บุญกุศลก็ออกมาจากจิตบาปอกุศลก็ออกมาจากจิตสุดท้ายมาแล้วมีแต่เรื่องของเรา เราจะตั้งจิตของเราไว้อย่างไรเราจะให้จิตของเราดำเนินไปอย่างไรผู้มีปัญญา ย่อมดัดจิตใจของตนให้ตรงเหมือนนายช่างศรดัดลูกตรงให้ลูกศรให้ตรงฉะนั้น ฉันใดก็ดีเป็นอย่างนั้นสัมมาวาจา คือการพูดทุกคำมีสติกำกับระลึกรู้ทุกคำพูดทั้งก่อนที่จะพูดมีสติปัญญาในการไตร่ตรองก่อนเรียกว่าสัมมาวาจาสัมมาสติสัมมาสตินี่ไม่ใช่ว่ามีบ้างเป็นบางขณะเผลอไปบ้างบางขณะอันนี้ยังไม่เรียกว่าสัมมาสติเพราะเป็นเพียงสติที่ปรุงแต่งขึ้น สัมมาสติไม่ใช่การปรุงแต่งสติแต่เป็นสติที่ถูกฝึกฝน หรือสั่งสมจากการใช้สติปัญญาการใช้สติปัญญาเนี่ยเรียกว่าพิจารณาโดยสติโดยปัญญาของเรา พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาเหตุแห่งความทุกข์พิจารณาเหตุของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เกิดขึ้นจากความดำริของจิตตัวปัญหาอยู่ที่จิตไม่ได้อยู่ที่อย่างอื่นนี่ว่าถ้าเราสามารถควบคุมจิตของเราได้เราก็สามารถควบคุมการกระทำคำพูดได้ เราจะสามารถควบคุมจิตได้เราต้องศึกษาพิจารณาเรียนรู้เจริญจิตภาวนาเรียนรู้พฤติกรรมของจิต อย่างที่เคยอธิบายไว้ว่าอาการต่างๆอารมณ์ต่างๆความคิดต่างๆความรู้สึกต่างๆการสัมผัสถูกต้องต่างๆนี่เป็นพฤติของจิต จะความคิดดีก็ตามความคิดไม่ดีก็ตามคิดถึงอดีตที่ดีก็ตามคิดถึงอดีตที่เลวร้ายก็ตามคิดถึงอนาคตที่ดีก็ตามคิดถึงอนาคตที่เลวร้ายก็ตามคิดอยู่ในปัจจุบันก็ตามรู้สึกทั่วในเนื้อหนังร่างกายก็ตามมันจะมีความรู้สึกสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนามีความรู้สึกอิทธารมพอใจอนิทธารมความไม่พอใจหรือจะมีความรู้สึกอสุขอสุขมทุกขาไม่ถือว่าสุขไม่ถือว่าทุกข์ก็เฉยๆนั่นแหละสรุปแล้วจิตนี้ประกอบด้วยดีกับร้ายการดีและการร้ายฉะนั้นเมื่อเราอยู่ กับสติปัญญาแล้วเราจึงจะเห็นว่าตัวจิตมันสร้างอะไรขึ้นมาบ้างในแต่ละวันการดูจิตนี่เรียกว่าการภาวนาหรือพูดง่ายๆว่าดูตนเองดูตนเองเห็นตนเองรู้จักตนเองเข้าถึงความเป็นตนเองก็คือตัวตนที่แท้จริงไม่มีอยู่จริงนี่ระวังจิตนี่ระวังมากระวังมันจะหลอกให้เป็นตัวเราเขา ระวังตัวจิตจะหลอกให้เป็นเราให้มันเป็นเพียงแค่สักแต่ว่าจิตไม่ใช่เราให้มันเป็นเพียงสักแต่ว่าร่างกายไม่ต้องเป็นเราให้เป็นสักแต่ว่าร่างกายสักแต่ว่าจิตไม่ใช่เรา ให้เป็นเพียงสักแต่ว่าคิดไม่มีเราคิดมีแต่สติระลึกรู้ว่ามันคิดอะไรขณะที่มันคิดอะไรขึ้นมาก็ให้รู้ทันทีว่านั่นคือพฤติกรรมของจิตนั่นคือธรรมชาติของจิตจิตมันทำหน้าที่อย่างนั้นเอง เราไม่ต้องไปหลงไหลกับอาการดีกับอาการร้ายที่มันเกิดขึ้นเราไม่ต้องไปหลงไหลกับความคิดทั้งหลายที่มันปรากฏขึ้นชีวิตนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละผ่านมาก็ผ่านไปผ่านมาก็ผ่านไปความสุขเกิดขึ้นความสุขเปลี่ยนแปลงไปดับไปความทุกข์เกิดขึ้นความทุกข์เปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ดับไปอุเบกขาเกิดขึ้นอุเบกขาเปลี่ยนแปลงไปดับไปส่วนความโลภส่วนความโกรธมันก็เกิดขึ้นจากความหลงแต่ถ้าเราไม่หลงเนื้อหลงหนังไม่หลงรูปไม่หลงเสียงไม่หลงกลิ่นไม่หลงรสไม่หลงการสัมผัสถูกต้องเราก็จะไม่หลงอย่างอื่นเพียงแต่ว่าตัวจิตมันไม่หลงตัวมันเองมันก็ไม่มีอะไรในโลกที่จะทำให้จิตใจของเราหลงได้ นี่ข้อสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ที่เราพิจารณาอาการ32อนิจจังทุกขังอนัตตา ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้ปอดอาหารไม่อาหารเก่าทั่วสรรพางร่างกายว่ามันต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้เป็นธรรมดาสุดท้ายมันต้องตายลงไปเพื่อทราบความจริงเพื่อทราบความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นไปตามวิถีมันเป็นไปตามหน้าที่มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง มันเป็นไปตามหน้าที่ของมันมันเป็นไปตามวิถีของมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็ยังไปใส่ใจอะไรมันมากนักอย่าบ้ากับชีวิตมากไป อย่าบ้าความถูกต้องมากไปเพราะอะไรอะไรต่อมีอะไรมันก็ไม่เที่ยงทั้งนั้น เมตตาตนก็เมตตาผู้อื่นด้วย เมตตาตนสงสารตนไม่อยากให้ตนพบกับความทุกข์ไม่อยากให้ตนเป็นทุกข์ก็พลอยที่จะสงสารบุคคลอื่นด้วยเขาก็เหมือนเราเราก็เหมือนเขา อันไหนอร่อยที่เราอยากกินคนอื่นก็อยากกินเหมือนเราก็มีความจำเป็นต้องแบ่งปันเขา อันไหนที่น่าใช้คนอื่นเขาก็อยากใช้เหมือนเรา นี่ เรียกว่าสมควรที่จะพิจารณาผู้ดูตนเห็นตนรู้จักตนคำว่ารู้จักตนก็คือรู้จักว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนของตนเป็นเพียงสักแต่ว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุพิจารณาอยู่ในใจของเราพิจารณาอยู่ในใจเจ้าของดูใจของตนอันไหนที่มันไม่ถูกต้องอันไหนที่มันทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองอันไหนที่ทำให้จิตใจของเราเป็นทุกข์ไม่สมควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องให้รู้ทันทีว่าอารมณ์นี้อาการนี้นำไปสู่ความเศร้าหมองนำไปสู่ความท้อแท้อ่อนแอ ไม่สมควรเข้าไปเกี่ยวข้องปัดตกไปเลย อันนี้เป็นอาหารของจิตเป็นอย่างดี เช่นทานศีลภาวนา ฌานสมาธิเป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตความดีเป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตเนี่ยความชั่วนี้เป็นเสมือนยาพิษ เมื่อกินลงไปแล้วทุรนทุรายเร่าร้อน ต้องพบกับความทุกข์และความเร่าร้อนอยู่ร่ำไปนี่ที่เรียกว่ารักษาใจของเราดูใจของเราเห็นใจของเราสังเกตที่ใจของเรา อะไรเกิดขึ้นก็ตาม มันเป็นอาการของจิตไม่ใช่ตัวจิตตัวจิตจริงๆไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวจิตจริงๆก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราหากเป็นเพียงธาตุรู้เฉยๆธาตุรู้ ตัวจิตเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุรู้ธาตุรู้ รู้ไร้ชื่อไม่มีรูปร่างแต่ที่มันคิดมันจดจำมันนึกมันอะไรต่างอันนี้เป็นอาการของจิตไม่ใช่ตัวจิตหรือเรียกว่าเงาของจิตนั่นอย่าไปหลงตื่นเงา อย่าไปหลงตื่นเงาของจิต อย่าไปหลงหมายเอามาเป็นเราเป็นของของเรา สักตวจิตอย่างที่องค์พระพุทธเจ้าทรงเทศนากัมปพาหิยะดูก่อนพาหิยะเธอจงทำตาของเธอสักแต่เห็นเธอจงทำหูของเธอสักแต่ได้ยินเธอจงทำจมูกของเธอสักแต่ได้กลิ่นเธอจงทำลิ้นของเธอสักแต่รับรส เธอจงทำกายของเธอสักแต่สัมผัสเผาสัมผัสผ่านผิวหนัง จิตของเธอก็ไม่ไปเกิดในโลกทั้งสองอันนี้ก็นับว่ามีตาตาเป็นพุทโธมีหู หูเป็นพุทโธ มีจมูกจมูกเป็นพุทโธ มีลิ้นลิ้นเป็นพุทโธ มีกายกายเป็นพุทโธเพราะใจมันเป็นพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้ว่าธรรมคำสอนองค์พระพุทธเจ้าธรรมของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสมควรที่จะน้อมเข้ามาหาใจของเรา เนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นอิสระเหนือจากเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่น้อมจิตใจของเราเข้าถึงความเป็นพุทธะ เราก็จะไม่มีทางที่จะพบอิสรภาพได้ พระธรรมเป็นอิสระเหนือจากเราเราเป็นทาสของพระธรรมเราเป็นทาสของพระพุทธเจ้าเราเป็นทาสของพระธรรมเราเป็นทาสของพระสงฆ์ เนี่ยพระพุทธเจ้าก็คือภาวะตื่นรู้ภายในใจของเราคือภาวะฉลาดที่มีในใจของเรา แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็หาของท่านหาพระพุทธเจ้าในใจของท่านหาพระธรรมในใจของท่านหาความเป็นพระสงฆ์ภายในใจของท่านแม่ชีก็หาพระพุทธเจ้าหาพระธรรมหาพระสงฆ์ภายในใจของแม่ชี เณรก็หาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ภายในใจของเณร อุบาสกอุบาสิกาก็หาความเป็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ภายในใจของตนภาวะตื่นรู้ภาวะรู้นี่คือพระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นธรรมะภายในจิตของตนองค์พระธรรมก็คือจิตที่เห็นว่าสิ่งต่างๆทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น ถ้าเป็นอะไรก็แล้วแต่ในโลกจะมีรูปมีเสียงมีรูปมีแต่มีรูปร่างมีไม่มีรูปร่างมีชีวิตไม่มีชีวิต สุดท้ายไปแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นสัพเพธัมมาอนัตตานั่นคือจิตมีเข้าถึงความเป็นพระธรรมที่เป็นธรรมะภายในจิตใจของเราจิตที่เข้าถึงความเป็นพระสงฆ์เป็นสรณะเมื่อเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นก็ตั้งอยู่ในความสำรวมการสำรวมคือมีสติในการรักษาจิตจิตเห็นจิตจิตเห็นจิตจิตเข้าถึงจิตรู้รู้ในรู้รู้ในลึกเมื่อเข้าถึงรู้สภาพรู้เมื่อเข้าถึงสภาพจิตจิตในจิตก็เอาจิตในจิตรักษาจิตอีกที่หนึ่งอันนี้เรียกว่าพระสงฆ์ ขอบคุณของพระสงฆ์ที่เป็นธรรมะภายในจิตใจของเรานี่ว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิจะพูดพุทโธธัมโมสังโฆก็พูดได้นี่เรียกว่าเราถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ คือถึงภาวะตื่นรู้ภายในจิตใจของเราเป็นที่พึ่งย้ำเตือนจิตใจของเราถึงพระธรรมคือความไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดเป็นสรณะภายในจิตใจของเราถึงพระสงฆ์มีความสำรวมระวังในขณะที่มีความรู้สึกการสัมผัสถูกต้อง ระมัดระวังจิตของเราไม่ให้ไปยึดนี่เรียกว่าสังวระหรือเรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติลดละปฏิบัติสมควรแล้วนี่เรียกว่าอาการสำรวมตนอาการรักษาใจตนอาการที่ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทอันนี้เรียกว่าพระสงฆ์เนี่ยความเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ภายนอกเป็นนักบวช เป็นพระสงฆ์องค์เณรเป็นแม่ชีเป็น ญาติโยมของเราเป็นชาวพุทธของเรา ก็หาความเป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะตามที่องค์พระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาในประวัติศาสตร์ได้ทรงประทานแนวทางให้พุทธบริษัททั้งหลายก้าวเข้าถึงความเป็นธรรมะเป็นพระพุทธเจ้า เข้าถึงองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะในจิตอย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าถึงองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะมาก่อนแล้วจึงเรียกว่า สัมมาสัมพุทธัสสะองค์พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองก็คือเป็นบุคคลที่เห็นความเป็นพุทธะคือความเป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะก่อนใครๆนั่นก็นับได้ว่าองค์พระพุทธเจ้าคือภาวะฉลาดตื่นรู้ภายในจิตใจของเราได้ประสูติขึ้นแล้วในใจของเราองค์พระธรรมที่เป็นธรรมะได้เกิดขึ้นแล้วภายในใจของเราองค์พระสงฆ์ที่เป็นธรรมะได้เกิดขึ้นแล้วภายในใจของเราเมื่อน้อมจิตใจของเราเข้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าเป็นทาสของพระธรรมเป็นทาสของพระสงฆ์จึงทำให้จิตใจของเรากลายเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นมา นี่ที่เรียกว่ายอดของธรรมหรือแก่นของธรรม ส่วนพระสงฆ์ภายนอกเป็นครูบาอาจารย์ท่านก็หาของท่านเราก็หาของเราต่างคนต่างหา ในวิถีแนวทางที่องค์พระพุทธเจ้าทรงประทานเอาไว้แล้วอย่างองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะประสูติแล้วในใจของเราองค์พระพุทธเจ้าคือภาวะจิตตื่นรู้ในจิตใจของเราตรัสรู้แล้วว่าสิ่งไหนที่สมควร ละสิ่งไหนที่สมควรเจริญ องค์พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะตรัสรู้แล้วในจิตของเราองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะนิพพานจากกิเลสแล้วภายในจิตใจของเราคือจิตที่ไม่ยึดจิตที่ไม่ยึดจิตก็พานจะไม่ยึดอะไรอะไรต่อไม่อะไรในโลกเพราะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นอนัตตา นี่จะเรียกว่าบุคคลที่เข้าถึงสิ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตามแถวแนวทางที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานวิธีในการปฏิบัติไว้นั่นเรียกว่าวิถีพุทธหรือการปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยู่ในฐานะของอุบาสกอุบาสิกา อยู่ในฐานะของอริยสาวกอริยสาวิกา เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีแรกก็ตั้งอยู่ในความปฏิบัติดี เมื่อปฏิบัติดีก็เข้าถึงความเป็นปฏิบัติตรงปฏิบัติตรงปฏิบัติลดละปฏิบัติลดละก็เข้าถึงความเป็นปฏิบัติสมควรแล้ว เนี่ยปฏิเบื้องต้นก็ปฏิบัติดีเมื่อปฏิบัติดีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าแล้ว จึงกลายเป็น ปฏิปทา ปฏิปทาคือทางดำเนินทาง ปฏิบัติทางด้านจิตใจของตน เมื่อปฏิปทามันมากขึ้นมากขึ้นตรงต่อแนวทางการปฏิบัติตามคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากปฏิปทาธรรมดาเนี่ยจึงหมุนตัวเข้าสู่มัชฌิมปฏิปทาเมื่อมัชฌิมปฏิปทาหมุนตัวเข้าสู่การปฏิบัติแล้วก็เข้าสู่มัคคะปฏิปทามัคคะปฏิปทาคือมรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญาเมื่อปฏิบัติหมุนตัวเข้าจึงกลายเป็นมัคคะสมังคีหรือเรียกว่า อัฏฐังคิกมรรคคือมรรคที่สามารถสังหารกิเลสตัณหาสมุทัยภายในจิตใจให้หมดไปจนก้าวเข้าถึงการหลุดพ้นได้ ในเบื้องต้นก็เป็นสุปฏิปันโน เมื่อมากเข้าก็เป็นปฏิปทา ปฏิปทาแน่นแฟ้นเข้าไปมัชฌิมปฏิปทา ดำเนินสายกลาง มัชฌิมปฏิปทาก็ทะลุเข้าสู่มัคคะปฏิปทามัคคะปฏิปทาก็มุ่งเข้าสู่มัคคะสมาธิหรืออัฏฐังคิกมรรค มรรคทั้งหมดรวมอยู่ที่จิตตัวเดียวคือเป็นสติตัวเดียวที่มีความตื่นรู้เนี่ยเมื่อมัคคะสมังคีหรืออัฏฐังคิกมรรคอันนี้นะเรียกว่าจะเป็น สติ มหาสติมหาปัญญาในการถอดถอนอำนาจอุปทานภายในจิตใจของตนให้หมดไป นั้นเราก็มาดูที่จิตใจของเราว่าปฏิบัติดีปฏิบัติตรง จนทั้งเป็นปฏิปทา มัชฌิมปฏิปทามัคคะปฏิปทามัคคะสมังคีหรืออถังกิกมรรคเราดำเนินอยู่ในระหว่างใดเอามันขาดไปเพิ่มเขาเอาเมื่อมันเต็มเปี่ยมเพียบพร้อมบริบูรณ์แล้วลุดหน้าต่อไป อย่าทำอะไรเพื่อเรา อย่าทำอะไรเพื่อตนเพื่อตัวเองเพราะตัวตนของตนเองไม่มีอยู่จริง ทำเพื่อเห็นประโยชน์ จิตที่มีสติปัญญามองเห็นประโยชน์ ทำแล้วมีประโยชน์มีประโยชน์ทั้งเขาทั้งเรามีประโยชน์ไปหมดไม่ได้หวังเอา คำชมอะไร เห็นว่าทำแล้วเกิดประโยชน์ขึ้น อย่างที่เรามาเนี่ยงานกฐินงานผ้าป่างานอะไร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินไม่ได้เกี่ยวข้องกับทรัพย์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับว่านานๆทีเราจะได้มาพบปะกันมาเห็นหน้าค่าตากัน เยี่ยมยามกัน มาแบ่งปันกันมีอะไรอะไรต่างๆก็แบ่งกันมาพบปะกัน ในการสร้างบุญสร้างกุศลตามกาลเอาวันนี้เกี่ยวข้องกับของภายนอกเกี่ยวข้องกับจิตเกี่ยวข้องกับสายธรรมที่มันมีอยู่แล้วในความเป็นพุทธ ศาสนิกพุทธบริษัทที่มีความรักใคร่มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นกัลยาณมิตรต่อกันอย่างอื่นนั้น มันทีหลังหรอกเดี๋ยวว่าปีหนึ่งหรือ วาระหนึ่งนานๆที่จะได้มาพบปะกัน มา มีอะไรก็แบ่งกันกินมาเป็นพี่เป็นน้องกัน อย่างซ้ำภายนอกมันไม่เท่าไรหรอกมาให้กำลังใจกัน มาเยี่ยมยามกันนัดกันมารวมตัวกัน เนี่ยเรียกว่า เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเนี่ยว่ามาแสดงน้ำใจยินดีในการสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดมีขึ้นภายในจิตใจของเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะหาทางหลุดพ้นจากอำนาจแห่งความทุกข์บ่เกิดบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายไม่ได้จึงเราอาศัยกำลังบุญกุศลเป็นตัวเราเลี้ยงจิตใจเราเนี่ยสำคัญเอาพอไป